สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ One Free Day คลิปนี้เต้จะพาไปกินติ่มซำที่ซอยอารีกันนะครับนั่นก็คือร้านโกปี๊ฮับไพรม์นะที่ซอยอารีก็คือร้านเนี้ยเป็นร้านเจ้าดังเลยที่บางแสนนะครับและตอนนี้เนี่ยเขาก็มีสาขานะที่ซอยอารีแล้วนะครับเราสามารถหากินได้ที่กรุงเทพแล้วนะเพื่อนๆก็จะอยู่ที่ซอยอารีสองนะครับใครขับรถมาเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าที่นี่เขามีที่จอดรถอยู่นะหรือว่าใครจะมาจาก บี ที เอส นะครับก็เดินมาประมาณสิบนาทีก็ถึงนะครับก็มาได้ง่ายๆเลย บรรยากาศภายในร้านคือดีมากๆเลยนะเพราะว่าเขาทำให้ดูแบบมีความเป็นพรีเมียมมากๆเลยนะก็จะมีสองชั้นนะครับส่วนใหญ่คนก็จะกินชั้นล่างแล้วก็มีชั้นบนถ้าหากว่าคนเยอะแล้วก็เราก็เห็นมีเป็นคล้ายๆกับห้องส่วนตัวด้วยนะอันนี้น่าคงจะต้องจองนะครับแล้วก็มีเมนูที่หลากหลายเลยนะสำหรับที่นี่ อาหารส่วนใหญ่ก็จะออกไปทางอาหารจีนโดยเน้นที่ติ่มซำนะครับแต่ว่าก็มีอาหารหลากหลายๆอย่างนะให้เราเลือกนะครับราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยปลายๆจนไปถึงสามร้อยนะแล้วแต่วัตถุดิบอาหารนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะไม่ว่าจะเป็นติ่มซำนะครับหรือว่าจะเป็นของทานเล่นต่างๆนะเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ และที่นี่เขาก็จะมีติ่มซำแบบพรีเมียมนะก็จะสามารถดูในเมนูได้เลยนะครับมันก็จะเป็นการจัดจานที่สวยขึ้นนะแล้วก็มีติ่มซำธรรมดานะครับเข่งละประมาณสามสิบกว่าบาทนะก็มาดูที่ตู้ตรงนี้ได้เลยนะแล้วเราก็จิ้มจิ้มจิ้มเลือกได้เลยนะครับมีชาร้อนเสิร์ฟให้นะเราก็เตรียมตัวกินนะครับเราก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วเมนูแรกที่เราเห็นนั้นก็คือบักกุเต ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขาดไม่ได้เลยนะเวลาที่เรากินติ่มซำนะครับเพราะว่าเราต้องมีแบบซุปร้อนๆกินนะเอาไว้แบบกินเวลาแบบเราติดคอเวลากินอะไรเยอะๆนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งเมนูที่เราสั่งมาต่อมาเนี่ยก็คือข้าวต้มแห้งนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่หลายๆร้านเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับเป็นข้าวต้มแห้งที่แบบหมูกรอบอร่อยมาก ส่วนจานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูในพรีเมียมเมนูของเขานะครับนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบไข่แซลมอนนะก็มีเป็น texture ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าตรงเนื้อกุ้งเนี่ยเขาก็ทอดรอบๆนะให้กรอบนะครับแล้วก็ห่อด้วยก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วก็ข้างบนเนี่ยราดด้วยไข่แซลมอนนะพอเรากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีความกรอบความหนึบนะครับแล้วก็มีความแบบหนึบหนับของไข่แซลมอนที่อยู่ด้านบนก็คือมีหลาย texture เลยคืออร่อยมากนะสำหรับจานนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากว่าบาทเองนะครับก็ถือว่าราคาเนี่ยกลางๆพวกเมนูผัดผักต่างๆก็มีนะครับสำหรับใครเนี่ยที่เป็นสาย healthy ที่แบบชอบกินผักนะก็มีเมนูให้เลือกเหมือนกันนะครับสำหรับที่เป็นผักนะครับอันนี้เนี่ยก็จัดจานจัด presentation ได้สวยงามมากๆเลยนะครับส่วนจานต่อไปเนี่ยก็คือปอเปี๊ยะทอดนะครับอันนี้ก็คือเป็นเมนูทั่วๆไปนะครับสำหรับร้านติ่มซำแต่ว่าก็อร่อยดีนะครับชิ้นใหญ่มาก หลังจากที่เรากินไปได้สักพักนะ อันนี้ก็ถึงเวลาที่พนักงานนะครับเขาเริ่มเสิร์ฟติ่มซำนะที่เราไปเดินจิ้มจิ้มเลือกที่หน้าตู้นะครับ ตรงเคาน์เตอร์ตรงทางเข้านะ อันนี้ก็เข่งละประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะครับ มีหลายราคานะให้เราเลือกขึ้นอยู่กับวัตถุดิบนะครับ ก็เลือกได้เลยนะเราชอบอะไรก็คือจิ้มเลยนะครับ ก็จะมีพวกขนมจีบนะ มีฮะเก๋านะครับ ก็เป็นของทั่วๆไปนะสำหรับร้านติ่มซำ รวมๆแล้วเนี่ยเราถือว่าร้านนี้โอเคเลยนะครับ บรรยากาศดีรสชาติอาหารได้นะ แล้วก็ราคากลางๆนะครับ ไม่ได้แพงจนเกินไป แล้วก็อยู่ในตัวเมืองนะ เราไม่ต้องไปไกลถึงบางแสนแล้วนะครับ ถ้าเราจะกินร้านนี้นะ ก็มาได้ทั้งรถนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น บี ที เอส ก็ได้นะ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ส่วนคลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหนฝากติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับ หรือว่าสามารถติดตามทางช่องทางอื่นๆได้นะ มีทั้ง Facebook TikTok หรือว่า ไอ จี นะครับ ตามที่โชว์ตรงนี้ได้เลย